4 มหาเวสถานพิภพ บทนำ หายนะ เรียง อูแวแว ท้องฟ้าคำรามลั่น พร้อมกับเสียงร้องจ้าของทารกแรกคลอด ผ่านไปไม่ถึงครึ่งเค่อ เสียงทารกน้อยก็ดังขึ้นอีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง หายนะแล้ว หญิงชราที่กำลังทำคลอดตะโกนแข่งกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยความตื่นตระหนก ไม่นาน สี่เงาร่างในชุดเสื้อฟางกันฝนก็พากันออกจากหมู่บ้านในหุบเขาไปอย่างรวดเร็ว 10 ปีผ่านไปฤดูหนาว ในดินแดนเหนือ ท่ามกลางพายุหิมะ รถเลื่อนกำลังขับเคลื่อนไปบนพื้นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว แทบจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มียักษ์สีขาวทะยานร่างตรงไปยังประตูเมืองที่กำลังจะปิด ร่างกายอันใหญ่โตของมันกระโดดลอยตัวขึ้นสูงพุ่งเข้าไปบนบานประตูเหล็ก ลากรถเลื่อนผ่านเข้าไป ก่อนที่ประตูจะปิดลงแค่เสี้ยวลมหายใจ ทหารยามบนป้อมพากันแตกตื่น รีบง้างคันธนูเล็งไปยังชายสวมชุดคลุมสีดำที่ยืนอยู่บนเลื่อนไม้ เจ้าเป็นใคร ชายร่างใหญ่ในชุดเกราะเหล็ก กระชับดาบในมือ ตะคอกถามเสียงดัง ใจเย็น นายกองเถียนข้าเอง เสียงทุ้มนุ่มแม้จะดังขึ้นแผ่วเบา แต่ก็ทำให้เหล่าทหารได้ยินชัดเจน ทุกคนพากันลดอาวุธในมือลง ก่อนจะค้อมกายคารวะ องค์ชาย14 ไม่รอให้พวกเขาทำความเคารพจนเสร็จ มียักษ์ก็ลากรถเลื่อนไปตามเส้นทาง มุ่งสู่พระราชวัง ในยุคที่มิติยังไม่ถูกกางกั้น มนุษย์ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดจากเผ่าพันธุ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นปีศาจภูต อสูร และอีกหลายเผ่าพันธุ์ เพื่อความอยู่รอด หลายเผ่าพันธุ์ได้พัฒนาตัวเองจนแข็งแกร่ง และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็คือหนึ่งในนั้น ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลก จะต้องมีธาตุประจำกายอยู่4ธาตุหลักที่ธรรมชาติมอบให้คือ ปฐพี วารี วายุ และอัคคี แต่ก็ยังมีอีกหลายชีวิตที่ถูกธรรมชาติทอดทิ้ง ไม่ได้มอบพลังธาตุติดตัวมาให้ กลายเป็นชนชั้นล่างสุดที่ถูกเรียกว่าทาสชั้นต่ำ นี่ องค์ชาย14กลับมาแล้ว ไปแอบดูกัน หญิงสาวหนึ่งในทาสรับใช้ กระซิบกระซาบบอกสหายที่กำลังกวาดหิมะอยู่หน้าลานปราสาทด้วยท่าทางตื่นเต้น สตรีทั้งสี่พากันทิ้งไม้กวาดรีบวิ่งออกไป เหลือเพียงเด็กหญิงตัวเล็ก วัยราว10 ปี กวาดลานอยู่เพียงผู้เดียว เชียนเยเว่ลู่ได้ แต่ขมวดคิ้วมองตามแผ่นหลังของคนเหล่านั้นด้วยความสงสัย เพราะความที่เพิ่งเข้าวังมาใหม่ นางจึงไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว แต่เพียงครู่เดียวความสงสัยก็ถูกขจัดออกไปจากหัว เด็กน้อยหันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างขมักเขม้น ด้ามไม้กวาดที่สูงเลยศีรษะเล็กไปมากโข ขยับไปมาอย่างคล่องแคล่ว ไม่นานหิมะที่เคยมีอยู่เต็มลานก็มาลายหายไป เหลือเพียงพื้นอิฐเปียกชื้น ปุ๊บ แต่แล้วอยู่ๆ กองหิมะที่นางอุตส่าห์กวาดไปกองรวมกันไว้ ก็แตกกระจาย มิหนำซ้ำยังสาดกระเซ็นกลับมาเปรอะเปื้อนเต็มพื้น เยลู่รีบหันขวับไปมองตัวต้นเหตุด้วยความไม่พอใจ มีหิมตัวโตเชิดหัวอย่างเย่อหยิ่ง ก้าวเท้าออกจากกองหิมะโดยไม่แม้แต่จะเหลือบแลมนุษย์ตัวเล็กที่ยืนอยู่ ด้วยขนาดและพลังของมัน แน่นอนว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องพากันหวาดกลัว มันจึงไม่จำเป็นต้องมองให้เสียเวลา ในความคิดของมัน คืออีกไม่นานเจ้ามดปลวกตรงน่าจะต้องกรีดร้องแล้ววิ่งหนีไป แต่ความเป็นจริงกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะเจ้าสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ามนุษย์กลับวิ่งเข้ามายืนขวางหน้า พร้อมกับชี้ด้ามไม้กวาดใส่หน้ามัน หยุดนะ เจ้าหมีโง่ ทำลายกองหิมะของข้าแล้วคิดจะหนีหรือ เสียงเล็กแหลมที่ฟังดูก็รู้ว่ายังเป็นเด็กตะคอกเสียงดังอย่างไม่เกรงกลัว ทำให้ฝ่าเท้าใหญ่โตเกือบเท่าตัวของนางหยุดชะงักทันที ดวงตาสีแดงเฉียบคมจับจ้องไปยังเจ้าตัวเล็กเบื้องหน้า เจ้าของร่างยักษ์กำลังชั่งใจว่ามันสมควรจะขบหัวเด็กผู้นี้ แล้วกลืนกินเป็นอาหารดีหรือไม่ ช่วยข้าเก็บกวาดเดี๋ยวนี้เลย มิเช่นนั้น เจ้าอย่าหวังว่าจะได้ไปจากที่นี่ นี่มันกำลังถูกข่มขู่ เสวียสงลองอย่างเชิงด้วยการยกฝ่าเท้าขึ้นอีกครั้ง คล้ายจะก้าวเดิน เพี้ย แต่กลับถูกด้ามไม้กวาดตีลงมาบนหลังเท้าของมัน ท่าทางว่าเจ้ามนุษย์หน้าโง่จะยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง ในหัวของหมียักษ์คิดเช่นนั้น แต่การกระทำกลับแตกต่างออกไป โดยที่แม้แต่ตัวมันเองก็ยังไม่รู้ตัว ฝ่าเท้าใหญ่โตเดียวยกเดียววางสลับกันไปมา เพื่อหลบด้ามไม้กวาด หนึ่งหมีหนึ่งคนราวกับเล่นไล่จับ เมื่อตีไม่โดนเสียที เด็กหญิงก็เริ่มโมโห เจ้าอยู่นิ่งๆ อย่าเว่ลู่ยืนชี้ไม้กวาดไปยังปลายจมูกของหมียักษ์ด้วยใบหน้างองำ พอมันเผลอหยุดนิ่งเพื่อมองดูนาง ด้ามไม้กวาดในมือก็ตีลงไปที่หลังเท้าของมันทันที ฮ่าฮ่า พอเอาชนะผู้อื่นได้ เด็กหญิงก็หัวเราะร่า การเสียรู้ครั้งนี้ทำให้เสวียสงหรี่ตามองมนุษย์ตัวเล็กจ้อยเบื้องหน้าอย่างครุ่นคิด เพียงแค่มันยกเท้าเหยียบลงไป เจ้าตัวโง่งมผู้นี้ก็จะกลายเป็นก้อนเนื้อทันที แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด มันจึงไม่ได้ทำเช่นนั้นกระทั่งได้ยินเสียงเรียกของเจ้านายดังขึ้นในหัว หมียักษ์จึงจำต้องตัดใจจากเจ้าตัวดี เพื่อไปหาผู้เป็นนาย การเคลื่อนไหวของมันรวดเร็วจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นกว่าที่เว่ลู่จะทันรู้ตัว ภายในลานก็ว่างเปล่าเสียแล้ว ในท้องพระโรงใหญ่ผู้คนกว่า40ชีวิต มีสีหน้าไม่สู้ดีนัก มีเพียงชายชราผมเผ้าขาวโพลนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์มรกตสูงเท่าบันได15ขั้นเท่านั้นที่ยังมีใบหน้าสงบนิ่ง ทุกสายตาต่างพากันจับจ้องไปยังประตูทางเข้าอย่างรอคอยจนกระทั่งร่างสูงโปร่งในชุดคลุมสีดำสาวเท้าผ่านประตูเข้ามา หมวกคลุมถูกปัดออกจากศีรษะให้ตกลงไปห้อยอยู่ด้านหลัง เผยให้เห็นใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มวัย20 ฝ่าเท้าก้าวอย่างมั่นคงไปบนพื้นหินอ่อนมันวาว ผ่านหน้าขุนนางที่ยืนอยู่สองฟากข้างอย่างช้าๆ กระทั่งหยุดห่างจากบัลลังก์ไป19 เสวียตงฟ้าน คุกเข่าข้างหนึ่ง ยกกำปั้นแตะที่อก ก้มหน้าเล็กน้อย กล่าวเสียงดังฟังชัด ถวายพระพรพะยะค่ะ ฝ่าบาท ลุกขึ้นเถิด ขอบพระทัย พะยะค่ะ องค์ชาย14ไม่รอช้า หลังจากที่ลุกขึ้นยืน ก็กราบทูลเรื่องสำคัญทันที ตามที่กระหม่อมได้ส่งสารรายงานมาว่าพบอสูรธาตุอัคคีอาละวาดในเมืองเทียมฟ้า เวลานี้กระหม่อมทราบแล้วว่าอสูรตนนั้นคือเผ่าพันธุ์ใด มันคือมังกรอัคคีพะยะค่ะ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีที่องค์ชาย14รายงานจบ ไม่รอให้ทุกคนได้ทันหายตกใจ เสวียตงฟ้านก็เรียกกล่องเหล็กออกมาจากแหวนมิติก่อนจะเปิดฝาให้ทุกคนได้ดู และทันทีที่ฝาถูกเปิดออก ความร้อนก็แผ่กระจายไปทั่วท้องพระโรงอย่างรวดเร็ว นี่คือเกล็ดของมันพะยาค่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นไม่หยุดหย่อน พวกเขาไม่จำเป็นต้องมองเห็นเกล็ดในกล่อง ก็รู้ได้ว่ามันเป็นของจริง นี่แค่เกล็ดขนาดเท่าฝ่ามือยังมีพลังถึงขนาดนี้ แล้วเจ้าของมันจะมีพลังขนาดไหน บรรดาขุนนางต่างพากันหันไปมองพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิเป็นตาเดียว เพื่อรอการตัดสินพระทัย องครักษ์ที่ยืนด้านซ้ายของบัลลังก์เดินลงมารับกล่องจากองค์ชาย14เพื่อนำไปถวายแด่องค์จักรพรรดิให้ทรงทอดพระเนตร ภายใต้แผ่ขนตาสีขาวโพลน ดวงตาสีเทาส่องประกายเจิดจ้า พินิจเกล็ดสีแดงส้มในกล่องอย่างละเอียด อสูรระดับตำนานจักรพรรดิแดนเหนือรับสั่งอย่างเนิบช้า ไร้ท่าทีตื่นตระหนก ซึ่งผิดกับขุนนางด้านล่างที่พากันแตกตื่น 3 เดือนก่อนหน้านี้ เมืองเทียมฟ้าได้ส่งสารขอความช่วยเหลือมาที่เมืองหลวง เรื่องสัตว์อสูรออกอาละวาดจนทำให้ภูเขาน้ำแข็งบางส่วนเกิดการละลาย ซึ่งเรื่องนี้นับเป็นเรื่องใหญ่ เพราะหากมันละลายจนหมด ทั้งแดนเหนือคงกลายเป็นทะเลสาบ องค์ชาย14จึงถูกส่งไปสืบสาวราวเรื่องและจัดการกับอสูรตนนั้น แต่เมื่อไม่นานมานี้ องค์ชายกลับส่งสารกลับมาว่ามิอาจต่อกรกับอสูรตนนั้นได้ และเล่าถึงหายนะที่สัตว์อสูรตนนั้นได้สร้างเอาไว้ แค่จากคำบรรยายในสารก็สร้างความตื่นตระหนกให้แก่บรรดาขุนนางมากพอแล้ว ยิ่งมารู้ว่าสัตว์อสูรตนนั้นคือมังกรอัคคีระดับตำนาน จะไม่ให้พวกเขาแตกตื่นได้อย่างไร ขุนนางคนหนึ่งก้าวออกมาจากแถว ยกกำปั้นชี้ดอกค้อมศีรษะเล็กน้อย ทูลถามด้วยความร้อนรน ฝ่าบาท ควรทำเช่นไรดีพะยะค่ะ หากปล่อยเอาไว้ ดินแดนเหนือคงไม่เหลือซากเป็นแน่พะยะค่ะ องค์จักรพรรดิกวาดพระเนตรไปรอบท้องพระโรง ก่อนจะรับสั่งเสียงดังกังวาน องค์ชาย14รับบัญชาพะยะค่ะ เสวียตงฟ้านยกกำปั้นชี้ดอก จงจัดทัพใหญ่ไปปราบมังกรไฟตนนี้ให้สิ้นซากพะยะค่ะ ฝ่าบาท หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วยาม กองกำลังเรือนแสนก็มารวมตัวกันอยู่หน้าประตูเมืองจนมืดฟ้ามัวดิน บนกำแพงเมือง ร่างสูงโปร่งในชุดคลุมหนังสัตว์กันหนาวยืนเอามือไพล่หลังมองไปยังทหารนับแสนด้วยแววตาสงบนิ่ง เยื้องไปเบื้องหลังครึ่งก้าวมีบุรุษร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะเหล็กยืนอยู่ ดาบใหญ่ที่สะพายอยู่ด้านหลังของคนผู้นี้ส่องประกายเจิดจ้า ทั้งสองคล้ายกำลังรอการมาถึงของใครบางคน งานนี้พวกเราคงต้องใช้ทาสเป็นตัวล่อ องค์ชาย14กล่าว โดยไม่ได้หันกลับไปมองคนเบื้องหลัง จำนวนเท่าไหร่พะยาค่ะ สักพันคน พะยาค่ะ กระหม่อมจะสั่งให้คนไปจัดการเดี๋ยวนี้ ดินแดนเหนือ อาณาเขตที่แสงอาทิตย์ส่องมาไม่ทั่วถึง บรรยากาศขมุกขมัวเต็มไปด้วยหิมะพร่างพรายอยู่ตลอด เวลานี้ก็เช่นกัน เสวียตงฟ่านหงายฝ่ามือขึ้นรองรับเกล็ดหิมะที่กำลังจะตกลงมา ท่าทางของชายหนุ่มสงบนิ่งไม่ต่างจากองค์จักรพรรดิ ถึงแม้ว่าองค์ชาย14จะไม่ใช่รัชทายาท แต่กลับเป็นโอรสที่มีนิสัยใจคอคล้ายองค์จักรพรรดิมากที่สุดในกระบวนองค์ชายทั้งหมด และที่สำคัญพระองค์ทรงเป็นอาจารย์เวทระดับสูง ศึกครั้งนี้คือศึกชี้ชะตาของแดนเหนือ การต่อสู้กับอสูรระดับตำนานหาใช่เรื่องง่าย หากทำไม่สำเร็จ ดินแดนที่ถูกขนานนามว่าทุ่งหญ้าขาวแห่งนี้คงได้จบสิ้น หน้าประตูพระราชวัง ทาสที่เพิ่งเลิกงานกำลังทยอยกลับบ้าน มนุษย์เหล่านี้มีทั้งชายและหญิง เป็นชนชั้นระดับล่างสุดที่ถูกธรรมชาติทอดทิ้ง เมื่อไม่มีทาสติดตัวมาแต่กำเนิด ทำให้ไม่สามารถปกป้องตนเองได้ จึงต้องใช้ชีวิตอย่างทาส งานในพระราชวังอย่างงานเบาจะมีทาสที่ถูกฝึกอบรมดูแลอยู่แล้ว ส่วนงานหนักจะจ้างทาสจากข้างนอกมาทำ อย่างกวาดหิมะผ่าฟืน คนเหล่านี้ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าออกพระราชวังทรงเดช ทุกคนถูกจัดให้เข้าออกตามเวลา โดยมีทาสหัวหน้างานเป็นคนดูแล เย่ลู่คือหนึ่งในนั้น เด็กหญิงหย่อนก้อนผลึกสีม่วงขุ่นระดับต่ำสุดใส่ไว้ในถุงข้างเอว นั่นคือค่าแรงของนางวันนี้ พอก้าวพ้นประตูสองขาเล็กก็ออกวิ่งอย่างรวดเร็ว จนเสื้อคลุมกันหนาวที่มีรอยประชุนปลิวไสว ร่างเล็กวิ่งฝ่าหิมะที่เริ่มจะตกหนักขึ้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตามตรอกซอกซอย จนกระทั่งถึงบ้านอิฐที่ใกล้จะพังแหล่มิพังแหล่ นางรีบผลักประตูเข้าไปเพื่อหลบเลี่ยงความหนาว เสื้อคลุมเปียกชื้นถูกถอดออกจากร่างพาดไว้บนโต๊ะ ก่อนที่เด็กหญิงจะสาวเท้าไปยังเตาผิง กลับมา แทนที่จะทักทายบิดาก่อน แต่เจ้ากลับเห็นเตาผิงสำคัญกว่าข้า ช่างน่าน้อยใจนะ น้ำเสียงตัดพ้อดังขึ้นเบื้องหลัง แต่เย่ลู่ไม่ได้หันกลับไปมอง เพราะนางรู้ดีว่าเจ้าของเสียงกำลังเสแสร้ง เด็กหญิงจึงเลือกเอ่ยเรื่องสำคัญแทน ข้าวาดแผนที่ในพระราชวังเสร็จแล้ว ได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มวัยราว28 รีบหยิบเสื้อคลุมที่เด็กน้อยถอดพาดไว้บนโต๊ะมากางดู ก่อนจะหัวเราะเสียงดัง กล่าวชมไม่ขาดปาก ฮ่าฮ่า เก่งมาก เยเว่เอ๋อบ้านเราเก่งจริงๆ ไม่ต้องมาชมเลย ท่านอย่าได้ลืมส่วนแบ่งของข้า ไม่ลืมลืม บิดาผู้นี้รับรองด้วยเกียรติอันสูงส่ง วาจากลิ้นกรอกของบุรุษที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดา ทำให้เยเว่ลู่ ต้องกรอกตามองบนด้วยความหมั่นไส้ หันกลับมาแค่นเสียงใส่ เฮอย่างท่านไปมีเกียรติตั้งแต่เมื่อใด ประนางเด็กคนนี้นี่ เจ้าจะยอมลงให้ข้าบ้างมิได้เชียวหรือ เฉียนเอ้ากล่าวอย่างไม่จริงจังนัก สายตาไม่ละไปจากแผนที่ ร่างเล็กลุกจากเตาผิง สาวเท้ามานั่งเก้าอี้ด้านข้าง ชี้นิ้วไปยังจุดสีแดงบนแผนที่ที่วาดอยู่บนเสื้อคลุม นี่คือหอสมบัติที่นั่นไม่ได้ใช้ทหารเฝ้ายาม ข้าสืบมาแล้ว ชั้นนอกเป็นค่ายกลเวส ส่วนหน้าประตูห้องเก็บสมบัติล้ำค่ามีอสูรร้ายสองตัวเฝ้าอยู่ ท่านพ่อ ท่านคิดว่าจะผ่านเข้าไปได้หรือหือหือ เดี๋ยวเจ้าก็รู้ เฉียนอ้าวหัวเราะในลำคอ แววตาแฝงความเจ้าเล่ห์ สองพ่อลูกแซ่เฉียนคู่นี้ อาชีพหลักคือนักต้มตุ๋น ทั้งยังเป็นหัวขโมยตัวฉกาจ ฉากหน้าแซงอยู่อย่างยากจนข้นแค้นเหมือนชนชั้นทาสทั่วไป แต่แท้จริงแล้ว ซ่อนสมบัติล้ำค่าเอาไว้มากมายหลายแห่ง ด้วยความที่เป็นคนหัวไว และมีความจำเป็นเลิส ยาเวลู่จึงเป็นนกต่อให้บิดามาตั้งแต่จำความได้ งานแรกของนางเริ่มเมื่อตอนอายุ4หนาว คือการหลอกชิงตำราเวทมาจากนักเวทระดับสูง และตั้งแต่บัดนั้น เด็กน้อยก็เริ่มทำงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงงานนี้ ยังไม่ทันที่สองพ่อลูกจะได้ปรึกษาหารือถึงเรื่องแผนการ ประตูบ้านก็ถูกเคาะ เฉียนเอ้ารีบตลบเสื้อคลุมพาดไว้ดังเดิม นิ้วหน้ามองไปยังบานประตู ที่นี่คือบ้านของท่าแซ่เฉียนใช่หรือไม่ เสียงดังกังวานที่แฝงพลังเช่นนี้ เฉียนเอ้าฟังแล้วรู้ทันทีว่าแขกที่มาเป็นทหาร ชายหนุ่มรีบปรับสีหน้าท่าทางเป็นทาสชั้นต่ำผู้นอบน้อม ลากขาข้างหนึ่งคล้ายคนพิการค่อยๆ ก้าวเท้าไปเปิดประตู ใช่ขอรับ นายท่าน เฉียนเอ้าค้อมกายด้วยท่าทางหวาดกลัว ไร้พิรุธทำให้ทหารที่มาต้องหรี่ตามองไปยังขาข้างหนึ่งของเขาเจ้าขาพิการหรือ ขอรับ พอดีว่าหน้าหนาวปีนั้น ข้าน้อย พอพอ ไม่ต้องสาธยาย ทหารหนุ่มใบหน้าเข้มรีบเอ่ยตัดบท ก่อนจะมองผ่านร่างสูงเข้าไปในตัวบ้าน ในบ้านเจ้ายังมีทาสหญิงนามยาเว่ลู่อยู่ใช่หรือไม่ ใช่ขอรับ นางเป็นบุตรสาวของข้าน้อยเอง ยี องค์ชาย14มีรับสั่งจ้างงานทาสชั้นนอกจำนวนพันคนให้ไปทำงานในกองทัพที่กำลังจะเดินทางไปเมืองเทียมฟ้า คำสั่งนี้มีอาจขัดขืนได้ ผู้ที่มีรายชื่อจำเป็นต้องไปทุกคน เพราะฉะนั้นบอกให้บุตรสาวของเจ้าเตรียมตัวให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าไปรายงานตัวที่หน้าประตูเมือง โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ